เอาแล้วล่ะค่ะ น้องพายุทำมือใบ้เลขเด็ดพี่ๆคุณแม่นั้นแห่ตีหวยมาแน่จังงวดนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นมากๆค่ะ รักและห่วงใยมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่สาวชมพู่อารยา กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านอย่างน็อตวิสรุตค่ะ หลังจากที่ได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาสักพัก ก็มีโซ่ทองคล้องใจใหญ่สายฟ้าและพายุกำลังอยู่ในวัยน่ารักกันเลย เป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั่วทั้งประเทศค่ะ ล่าสุดอินสตาแกรมของป้าหวานได้โพสต์ภาพน้องพายุค่ะ ที่กำลังนั่งอยู่กับพื้นพร้อมกับทำมือใบ้เลข โดยป้าหวานได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นเอาไว้ว่า พาน้องพายุมาทักทายก่อนนอนครับ #ทีมสตอม #ลูกแม่ชมพ่อน็อต งานนี้พี่ๆหลายคนถึงกับตีเลขกันแบบรัวๆค่ะ